อยากให้คนที่ดูเฮียเนาะอยากให้อยากให้คน ชีวิตดีขึ้นอ่ะ คือถามว่า วันนี้เรามีเงินแล้วเนาะ เรามีเงินเรามีความรู้ถามว่าโอกาสอย่างเฮียมียากนะ คุณพ่อคุณแม่ขายปลาหมึก คุณพ่อคุณแม่เย็บเสื้อผ้าโหลเฮียเคยนอนใต้รถขนมหนังแตกนี่พูดแบบว่า เห็นรถแล้วน้ำตาไหลทุกรอบเลยนะ รถคันนั้นเนี่ยเฮียเก็บไว้เตือนใจเฮียนะว่าเฮียเคยถูกผูกไปนอนใต้รถคันนั้นอ่ะทุกวันนี้เฮียเก็บอยู่เฮียจะไม่ลืมตัวนะ คือผ่านไปมาเฮียได้เฮียเนี่ยน้ำตาซึมจะร้องไห้ <laughs> มันมันภาพมันออกมาแบบว่า คือลำบากอะใช่ป่ะวันนี้เราเรามีแล้วใช่ไหมเราก็อยากให้แบบเออคนที่เรารู้จักเออคนที่แบบมาหาเราอยากให้เขามีชีวิตดีเหมือนเราเนี่ยนะก็เลยแบบ คือขายอะ กำไรอะมันมีบ้างแต่อย่าแบบไม่เรากำไรเยอะแสนสองแสนเหมือนเหมือนแบบกำไรเยอะเกินไปอะ คือหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเฮียก็เอาละบางทีขายช่วยลูกค้าไปกำไรไม่มีก็เอานะ คืออยากคือเฮียมองว่า ลูกค้าหนึ่งคนอ่ะไม่ซื้อรถคันเดียว วันนี้เป็นลูกค้าเราเขาพาเพื่อนพาญาติพาพี่ไปน้องมาเปลี่ยนรถเราในอนาคต ได้ลูกค้าดีกว่าได้กำไรนะพี่เคยได้ยินผู้บริหาร toyota บางท่านพูดนะไม่ไม่อยากเอ่ยนามเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติด พี ดี พี เอ นะครับพี่เขาขายรถเยอะมากเดือนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าได้ลูกค้าดีกว่าได้กำไรนะครับ วันนี้เฮียเลยบอกว่าเฮียแฟร์ๆเนาะดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีรับรถแล้วแล้วไม่ชอบเอามาคืนเฮียได้ภายในสามวันนะครับ